และก่อนที่จะไปรับชมรถเข้าใหม่ของเราในวันนี้นะคะ เมย์ก็มีแคมเปญพิเศษดีๆมาฝากค่ะกับ Benz NK Mega Sale สองพันยี่สิบสาม ลดจัดหนักส่งท้ายปีกันเลยค่ะ ครั้งเดียวในรอบปีนะคะ ที่คุณจะได้เป็นเจ้าของรถเบนซ์รุ่นใหม่ไมล์น้อยพร้อมส่วนลดสูงสุดถึง ห้าแสน บาท ห้ามพลาดโอกาสดีๆแบบนี้นะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้เท่านั้นนะคะ สนใจค่ะสามารถเข้าไปชม Catalog Online ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เอ็น เค ดอท คอม มีรถเบนซ์สวยๆให้เลือกกว่า สองร้อย คันเลยค่ะ ห้ามพลาดกันเลยนะคะ วันนี้นะคะพามาพบกับ Mercedes-Benz GLA สองห้าศูนย์ AMG รุ่น Facelift คันนี้นะคะ ต้องบอกว่าสวยเนี้ยบสุดๆนะคะ กับเลขไมล์เพียงแค่ สองหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้น ราคาปกตินะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะคะ แต่ว่าวันนี้ Benz NK Mega Sale สองพันยี่สิบสาม นะคะ ราคาพิเศษเพียงแค่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ อยากจะให้ดูค่ะว่าสภาพภายนอกภายในนี่คือสวยเนี้ยบกิ๊บเลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้าค่ะตัว Facelift ของเขานะคะ กระจังหน้าก็จะโดดเด่นค่ะ จะเป็นลายแบบช่องๆแบบนี้เลยนะคะ พิเศษเฉพาะตัว Facelift เลย แต่งหล่อมาให้แล้วรอบคันเลยนะคะ ไฟหน้าค่ะก็เป็นระบบใหม่ค่ะ เป็นระบบ แอล อี ดี High Performance นะคะ ให้ความส่องสว่างได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียว ล้อแม็กเป็นล้อแม็กดีไซน์เฉพาะตัว Facelift เลยจะเป็นลาย Multi Spoke นะคะ ขนาดถึง สิบเก้า นิ้วเลยจะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยค่ะ ดูดุดันแล้วก็ดูเท่ด้วยนะคะ ตัวสเกิร์ตด้านข้างนะคะ ก็จะออกแบบให้เหมือนด้านหน้าเลยสวยงามเลยทีเดียว แล้วก็ตัว Facelift นะคะ สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือระบบ Keyless Go ค่ะ ทั้ง สี่ บานประตูเลยนะคะ แน่นอนตัวท็อปคันนี้มาพร้อมกับหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ค่ะ ที่สามารถเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้าอีกด้วยนะคะ รถรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่ามาไวไปไวมากนะคะ ได้รับความนิยมสูงเลยเพราะว่าด้วยตัวถังของเขานะคะ ที่ยกสูงขึ้นเนี่ยทำให้มุมมองในการขับขี่เนี่ยดียิ่งขึ้นนะคะ เวลาที่เราจะเดินทางไปไหนเนี่ยก็ขับขี่ได้แบบง่าย แล้วก็สบายมากยิ่งขึ้นเลยไซส์เล็กกระทัดรัดหาที่จอดคล่องนะคะ ใครที่สนใจอยู่นะคะ ก็รีบเลยนะคะ และดีไซน์ไฟท้ายของตัว Facelift นะคะ ก็จะเป็นดีไซน์ใหม่เลยนะคะ ในหลอดไฟนะคะ ก็จะเป็นแบบ Crystal Look Tail Lamp คือมีความระยิบระยับตรงนี้นะคะ สวยงามมากแล้วก็ให้ความส่องสว่างได้ดีเลย แล้วก็ด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับ Diffuser แบบปลายท่อคู่ด้วยนะคะ การดีไซน์ตกแต่งเนี่ยเขาก็จะมีโทนคล้ายๆด้านหน้าด้านข้างแบบนี้นะคะ จะเป็นช่องๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ด้านหลังสำหรับตัว Facelift นะคะ ยังมาพร้อมกับระบบ Hand Free Access ค่ะ เพียงแค่เรานะคะค่ะ เราสอดเท้าเข้าไปแบบนี้นะคะ ฝาท้ายก็จะเปิดให้เราแบบอัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ แล้วด้วยความที่เขาเป็น เอส ยู วี ค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะต้องมาพร้อมกับความอเนกประสงค์ค่ะ ใช้งานได้นะคะ ทั้งในเมืองนอกเมือง แล้วก็ช่องเก็บสัมภาระต่างๆนะคะ ก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ สามารถใช้ฝาท้ายไฟฟ้าตรงนี้ได้อีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เห็นไซส์กระทัดรัดแบบนี้ แต่ว่าเครื่องยนต์ของเขาไม่เล็กเลยนะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินค่ะ ขนาด สองพัน ซีซี ให้พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ สอง องร้อยสิบเอ็ด แรงม้าเลยทีเดียว และความเร็วสูงสุดที่ทำได้นะคะ อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยค่ะ อัตราสิ้นเปลืองโดยเฉลี่ยนะคะ คันนี้ถือว่าประหยัดมากๆนะคะ เพียงแค่ สิบหกถึงสิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นค่ะ ถ้าใครสนใจรถเบนซ์นะคะ ราคาเบาๆอยู่ห้ามพลาดคันนี้เลยนะคะ Benz NK Mega Sale ตั้งราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ หมดเขต สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้เท่านั้นนะคะ รีบสแกน คิว อาร์ Code ค่ะ มุมขวามือของท่านผู้ชมตอนนี้ได้เลยนะคะ ภายในคันนี้นะคะ ฟังก์ชันต่างๆ ก็มีมาให้แบบครบครันเลยการดีไซน์นะคะ ตัว Facelift ก็จะเป็นดีไซน์ใหม่ค่ะ จะเห็นได้ถึงช่องแอร์ตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีเป็นความแบบช่องๆนะคะ เหมือนดีไซน์ภายนอกเลยทีเดียวนะคะ ช่องแอร์ก็เป็นแบบทรงกลมนะคะ ออกแบบมาแบบเรียบหรูแต่ว่าดูดีแล้วก็มีความสปอร์ตค่ะ ตัวเบาะของเขานะคะ ก็เป็นเบาะแบบทรงสปอร์ตนะคะ ตรงกลางเนี่ยจะเป็นหนัง Alcantara ค่ะ แล้วก็เดินด้วยด้ายสีแดงแบบนี้นะคะ ตัวพวงมาลัยก็เช่นกันค่ะ ก็จะเดินด้วยด้ายสีแดงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัว Facelift ค่ะ หน้าจอของเขาก็จะมีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยรองรับระบบ Apple CarPlay Android Auto แล้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อ ยู เอส บี Bluetooth ได้เลยนะคะ ผ่านตัว controller ตรงนี้นะคะ เวลาที่เราจะสั่งงานผ่านหน้าจอค่ะ ก็สามารถใช้ controller ตรงนี้ได้เลยนะคะ ไฟ Ambient Light คันนี้ค่ะ มีมาให้ถึง สิบสอง เฉดสีเลยนะคะ และคันนี้นะคะก็ยังมาพร้อมกับกล้องหลังอีกด้วยค่ะ แอร์ด้านหน้าค่ะ ก็จะเป็นแบบ Two Zone นะคะ แยกอิสระซ้ายขวาค่ะ แล้วก็เบาะ Memory Package นะคะ มีมาให้ทั้ง สอง ฝั่งของผู้นั่งด้านหน้า สามารถบันทึกตำแหน่งนะคะ ได้ถึง สาม ตำแหน่งเลยทีเดียวค่ะ ต้องบอกว่าดีไซน์ทั้งภายนอกภายในนะคะ ออกแบบมาได้ดีเลยทีเดียว แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คันนี้เนี่ยสภาพคือสวยเนียบกริบมากๆ กับเลขไมล์เพียงแค่ สองหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ อยากจะให้ซูมดูทุกจุดจริงๆว่าใหม่มากจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างค่ะ และด้านหลังนะคะสำหรับตัว จี แอล เอ นะคะเมย์ก็ถือว่านั่งได้สบายๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ Headroom หรือว่า Legroom นะคะ จะไปในเมืองหรือว่าต่างจังหวัดก็นั่งได้สบายๆเลย ด้านหลังนะคะ ก็มีแอร์ด้านหลังมาให้ด้วยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเขาก็จะมีที่วางแขนนะคะ ที่วางแก้วน้ำสำหรับการเดินทางนะคะ หรือว่าถ้าเราไม่ได้ใช้เราก็สามารถพับเก็บได้นะคะ เพิ่มพื้นที่ในการนั่งได้อีกหนึ่งที่เลยทีเดียวนะคะ คันนี้นะคะต้องบอกว่าสวยกิ๊บจริงๆนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยลองมาชมรถที่โชว์รูมของเราได้นะคะ ตัวรถคันนี้ค่ะเป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ เลขไมล์เพียงแค่ สองหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้น ราคาปกตินะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ Benz NK Mega Sale สองพันยี่สิบสาม นะคะ ราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ประหยัดไปกว่าเดิมเนี่ย หนึ่งแสน บาทเลยทีเดียวนะคะ ใครที่กำลังมองหารถสวยๆ เลขไมล์น้อยๆอยู่นะคะ คันนี้เลยค่ะ ได้รุ่นใหม่ Facelift อีกด้วยนะคะ รีบมาเป็นเจ้าของกันได้เลยนะคะ ราคาดีๆแบบนี้ไม่จัดไม่ได้แล้วนะคะ ได้รุ่นใหม่ Facelift ค่ะกับ จี แอล เอ สองห้าศูนย์ AMG คันนี้วิ่งน้อยมากนะคะ เพียงแค่ สองหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ Benz NK Mega Sale ค่ะ ตั้งราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านสาม สามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ รีบมาจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยค่ะ มาที่ Benz K ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยค่ะสำหรับวันนี้แม่ๆขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ